ผู้ปฏิบัติธรรม มีสติ เอาชนะใจตนเอง ผู้ที่ปฏิบัติธรรม มีสติ เอาชนะอารมณ์ของตนเอง ผู้ที่ปฏิบัติธรรม มีสติ ข่มจิต ข่มใจ มิให้จิตไปตามกระแสอารมณ์ สติ จะทำให้เรานั้นชนะอารมณ์ของตนเอง เมื่อเรามีสติ เราก็จะรู้ ที่ตามันเห็นรูปเราก็จะไม่ตอบสนอง หรือว่าเราชนะมัน หูสัมผัสกับเสียงเรามีสติไม่ตอบสนอง ไม่ต้อนรับเสียงนั้นเราก็ชนะมัน เช่นเดียวกับลิ้นสัมผัสกับรสชาติอาหาร เราก็รู้มีสติแต่เราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจมัน นี่เราเรียกว่าเราชนะมัน เราต้องชนะอายตนะ ทุกวันนี้เราพ่ายแพ้อายตนะทั้งสิ้น เราตกอยู่ใต้อำนาจอายตนะทั้งสิ้น อายตนะนี่รวมกันแล้วมันจึงเป็นบ่อเกิดของกิเลส อายตนะมันรวมกันมันจึงเป็นสิ่งที่กีดขวางขวางกั้นการปฏิบัติธรรมของเรา อายตนะคือเจ้าปัญหา มันเหมือนไม้ท่องซุงใหญ่ๆขวางถนน มิให้เราข้ามไปสู่ มิให้เราไปสู่แดนแห่งมรรคผลได้ ถ้าเราได้ฝึกฝนอายตนะ เราได้ใช้ปัญญาพิจารณาอายตนะ เราใช้ปัญญาหยุดยั้งอายตนะได้ เท่ากับเราเอาไม้ที่ขวางถนนนั้นออกได้ ความว่าง่ายคำว่าสะดวกในการปฏิบัติธรรมก็เกิดขึ้นได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นอายตนะเปรียบเสมือนท่อนซุง ไม้ใหญ่ๆที่ขวางถนน เราไม่สามารถโยกย้ายมันได้ อายตนะก็เป็นเช่นนั้นหากเราขาดสติหากเราขาดความอดทนหากเราขาดวิริยะภาคเพียร เราก็ไม่ชนะเอาเราก็ไม่สามารถเอาชนะอายตนะได้ ทุกวันนี้ เราตกอยู่ใต้อำนาจอายตนะทุกคน ผู้ที่ ไม่ปฏิบัติธรรมก็ตกอยู่ใต้อำนาจอายตนะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็ตกอยู่ใต้อำนาจอายตนะ อายตนะนี่เป็นสิ่งสำคัญ สุขก็อยู่ที่อายตนะ ทุกข์ก็อยู่ที่อายตนะ ปัญหาสารพัดปัญหาก็อยู่ที่อายตนะทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพวกเราต้องกลับมาพิจารณาให้ความสำคัญกับอายตนะ ก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา เมื่อเรารู้เรื่องอายตนะแล้วเราจะเป็นต้องฝึกฝน อายตนะของเรา เช่นตา มันจะเกิดความสุขก็ได้ที่ตา แล้วมันจะเกิดความทุกข์ก็ได้ที่ตา เมื่อเรารู้แล้วว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเกิดขึ้นที่ตา เมื่อเรารู้แล้วสุขทุกข์เกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลง เมื่อตามันสัมผัสกับรูป ใดๆเรามีสติแล้ว เรารู้แล้วเราจะไม่ตอบสนอง สิ่งที่ตามันรู้ เราจะไม่ตอบสนองสิ่งที่ตามันรู้ เราจะไม่ตอบสนองที่ตามันรู้แต่เรารู้แต่เราอยู่เหนือสิ่งที่ตามันรู้ก็คือเราชนะ นี่คือการชนะของมัน เราต้องพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าสติกำกับตาสติกำกับหูสติกำกับลิ้น สติกำกับ กายกำกับจมูก กำกับใจเราต้องมีสติไปกำกับ เราจะไม่ให้เราไปยึดติด สิ่งที่อายตนะสัมผัสรู้สึก เราจะต้องอยู่เหนือ สิ่งที่อายตนะสัมผัสรู้สึก นั่นแหละเราชนะทุกอย่าง การปฏิบัติธรรมก็ง่าย การประพฤติธรรมก็ง่าย การอ่านหนังสืออ่านธรรมก็ง่าย การจะได้บรรลุธรรมก็ง่าย มันเป็นหนทางเส้นทางเส้นหนึ่ง ที่เราจะไปสู่แดนแห่งมรรคผลนั้นได้ง่ายที่สุด เราจะเพราะถือว่าอายตนะนี่ ถ้ามันเป็นงัวเราก็ต้องฝึกมัน ตาเนี่ยถ้าเป็นงัวเราก็ต้องฝึกงัวเทียมล้อ ลากของ หูของเราเปรียบเสมือนช้างเราก็ต้องหัดมันลากซุงให้เราคิดอย่างนี้ให้ฝึกมัน นะจมูกของเราก็ต้องฝึกเหมือนสุนัขแสนรู้เราจะต้องฝึกมัน นะลิ้นของเราก็ให้ฝึกมันให้มันรู้เหมือนนกแสนรู้เราจะต้องฝึกให้มันรู้อย่างนั้น เมื่อมันรู้แล้วมันก็จะเลือกเอาพระธรรม เมื่อมันรู้แล้วมันก็จะเอาธรรมมาไว้ที่กายที่ใจ มันจะไม่เอาสิ่งอื่นๆสิ่งใดที่เป็นอกุศลสิ่งใดที่เป็นอาธรรมมันจะไม่น้อมมันจะไม่เอามาไว้ที่อายตนะ เมื่อตามันรู้ว่า สิ่งอื่นๆเป็นของร้อน หูก็เป็นของร้อนเนี่ยพอมารู้เรื่องกิเลสกิเลสเป็นของร้อนทั้งสิ้น แต่ตามันเห็นรูปมันจึงเกิดคำว่าทุกข์ จึงเกิดคำว่าสุขสุขกับทุกข์ก็เป็นของร้อน หูสัมผัสกับเสียงมันจึงเกิดความสุขความทุกข์ มันจึงเกิดคำว่า เสียใจดีใจทั้งดีใจเสียใจสุขกับทุกข์ก็เป็นของร้อน มันก็เกิดอาการอย่างนี้ตกอยู่ใต้อำนาจอย่างนี้ เช่นเดียวกับจมูกสัมผัสกับกลิ่น มันก็เกิดอาการสำแดงอาการสุขกับทุกข์สุขกับทุกข์ก็เป็นของร้อน กายเราก็เช่นเดียวกันสัมผัสถูกต้อง วัตถุสิ่งของต่างๆจะร้อนจะหนาวจะเย็น มันก็รู้สึกว่าพอใจไม่พอใจสุขทุกข์ มันก็เป็นของร้อนทั้งสิ้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะละสิ่งที่มันเป็นของร้อนทั้งสิ้น เมื่อเรารู้ และเราก็ละสิ่งที่เรารู้ ละที่ไหนตาเห็นรูปก็ละ หูสัมผัสกับเสียงก็ละ จมูกสัมผัสกับกลิ่นเราก็ละ กายกับใจสัมผัสถูกต้องสิ่งต่างๆธรรมารมณ์ทั้งหลายเราก็ละ เราก็ละคือเราไม่ตอบสนองมันให้เรารู้เฉยๆให้รู้ เมื่อเรารู้สภาวะจิตเราก็สงบ เมื่อเรารู้จิตเราก็มั่นคง เมื่อเรารู้ จิตเรานั้น งอกงามตลอดกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราฝึกจิตเพื่อให้จิตของเราชนะ ฝึกจิตให้จิตเราชนะ อายตนะของเรา อายตนะของเราเป็นบ่อเกิด นะเป็นบ่อเกิดแห่งสุขกับทุกข์ นะเราต้องฝึกจิตของเรา ให้อยู่เหนืออายตนะให้จิตมันรู้เรียกว่าสติไปฝึกจิต จิตเห็นรูปก็ จิตนั้นก็จะไปปิดประตูหน้าต่างให้ไปปิดเสียเราก็ไม่ต้อนรับมัน หูสัมผัสกับเสียงเราก็ไปปิดประตูหน้าต่างเสีย จมูกสัมผัสกับกลิ่นจิตมันก็ไปปิดประตูหน้าต่างเสีย กายกับใจเราสัมผัสถูกต้องก็ไปปิดประตูหน้าต่างเมื่อเรารู้สิ่งที่เรารู้ก็ไม่สามารถเข้ามาสู่กายกับใจเราได้ ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่สิ่งที่เรารู้จะมาอยู่ที่กายที่ใจของเรา สิ่งที่จากสิ่งที่ไปอยู่ที่กายที่ใจก็คือสิ่งที่เราชอบใจและสิ่งที่ไม่ชอบใจ มันจะเกิดขึ้นกับกายกับใจเราตลอดเวลาทุกชั่วโมง สุขทุกข์ก็เกิดขึ้นที่กายที่ใจเราทุกชั่วโมง จะพอใจไม่พอใจนี่มันเกิดขึ้นทุกชั่วโมงนี่แหละสิ่งเหล่านี้เมื่อเราขาดสติสิ่งเหล่านี้มันก็ปรากฏ อยู่ตลอดเวลา เราจะต้องเอาสุขเอาทุกข์ นี่ปลดเปลื้องสุขกับทุกข์ออกไปจากกายจากใจ เราจะรู้ว่าสุขกับทุกข์ มันเป็นของร้อนทั้งสิ้น มันเป็นอนิจจังทั้งสิ้น เนี่ยเรียกว่ามันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อเราควบคุมไม่ได้แล้ว เราก็จะทำให้เรานั่นเป็นทุกข์ เราฝึกจิต ฝึกฝนจิตให้จิตของเรานั้นสงบ ให้กายของเรานั้นสงบเมื่อจิตสงบกายสงบ ก็ความสุขมันก็เกิด ทุกวันนี้ กายของเราเป็นทุกข์จิตของเราเป็นทุกข์เพราะจิตกับกายมันขัดแย้งกัน มันเกิดความขัดแย้งเมื่อมันเกิดความขัดแย้งมันจึงเกิดความทุกข์มันไม่เป็นเอกภาพ เพราะฉะนั้นการฝึกจิตก็ให้จิตอยู่กับกายให้กายอยู่กับจิตให้จิตอาศัยกาย ให้จิตอาศัยกาย ชีวิตของเรามันเหลือน้อยแล้วถ้าเราประมาท ก็จะทำให้เรานั้นลำบากกายลำบากใจ ชีวิตของเราการเกิดมาของของเรานั่น ก็เปรียบเสมือนท่อนไม้ที่จุดไฟ ไฟมันก็ไหม้มาทุกวันทุกวันทุกวันความเสื่อมมันก็เกิดขึ้นทุกวันทุกวันความแก่ความเจ็บความตายก็ปรากฏขึ้นกับชีวิตเราทุกวันทุกวันเรียกว่าชีวิตเราเหลือน้อย มันอยู่ได้ไม่นานแล้วมันจะจากโลกนี้ไปขณะที่เรามีชีวิตอยู่ขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เราต้องมีสติบำเพ็ญเพียร ทำความดีโดยกายวาจาใจของเรา เราทำความดีด้วยกายวาจาใจของเราขณะที่เรามีสติก่อนที่จะแก่ก่อนที่มันจะเจ็บก่อนที่มันจะตายระหว่างที่มันจะแก่จะเจ็บจะตาย เราต้องมีสติบำเพ็ญเพียรทำความดีด้วยกายวาจาใจเราให้เป็นปกติเราต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ให้จิตใจของเรานะมั่นคง เห็นให้จิตเราให้เกิดปัญญาให้จิตเราเห็นธรรมให้จิตเราน้อมนำเอาธรรมมาไว้ที่กายที่ใจให้ธรรมเราเป็นแสงสว่างให้กับจิตเราให้จิตเราเห็นธรรมว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่เหนือธรรมมีแต่ธรรมเท่านั้นอยู่เหนือสิ่งในโลกใบนี้ โลกใบนี้ธรรมยิ่งใหญ่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้าก็คือปัญญา ปัญญาก็คือรู้ความจริงว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเราก็เป็นธรรมชาติ มันเปลี่ยนแปลง มันเกิดดับตลอดเวลา มันเกิดแปรปรวนตลอดเวลา มันแปรสภาพไปตามกาลเวลาให้เรารู้ ปัญญาให้เรารู้เรื่องธรรมชาติ ปัญญาให้เรารู้แล้วให้เราอยู่เหนือธรรมชาติ แก่ก็เป็นธรรมชาติ เจ็บก็เป็นธรรมชาติ ตายก็เป็นธรรมชาติ เมื่อแก่เจ็บตายปรากฏกับเราสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่สามารถทำให้จิตเราสะเทือนและหวั่นไหวได้ เราฝึกจิตเพื่อให้จิตเราอยู่เหนือเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีค่า เกิดไม่มีค่า แก่ไม่มีค่า ตายไม่มีค่า สำหรับผู้ที่ฝึกจิต หรือดวงจิตที่เกิดปัญญาจะอยู่เหนือคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย คนที่ขาดปัญญาเกิดแก่เจ็บตายมีค่า เมื่อสิ่งใดที่มันมีค่าสิ่งนั้นทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งใดที่เราไม่ให้ค่าสิ่งนั้นก็ทำให้จิตเราสงบให้ใจเราสงบ จึงฝากให้พวกเราได้พิจารณาว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งอันประเสริฐเป็นสิ่งล้ำเลิศ พวกเราทั้งหลายที่มีสติฝึกฝนจิตพิจารณากาย กายของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่กายของเราเป็นที่อยู่ของพระธรรม กายของเราเป็นบ่อเกิดแห่งธรรม กายของเราได้เป็นบ่อเกิดแห่งธรรม เราจะต้องรู้ จัดการกายของเรา กายของเราต้องเป็นสมบัติของพระธรรม ทุกวันนี้กายของเราเป็นสมบัติของกิเลส กิเลสจะเป็นเจ้าของกายของเรา เราจะต้องขับไล่กิเลสออกจากกาย เราต้องขับไล่กิเลสออกจากใจของเรา มันไปยึดทุกอย่างกิเลสมันไปยึดกายยึดใจเราหมด เราจะสวดมนต์มันก็ไม่ให้เราสวด แม้เราจะทำความดีก็ไม่ให้เราทำไม่ให้เราขัดแย้งกับคนในรอบข้างตัวเรา ทำให้เราอึดอัดทำให้เราหงุดหงิด สิ่งเหล่านี้นี่แหละคือเรียกว่ามันทำให้เราเป็นทุกข์ จึงฝากให้พวกเราได้มีสติพิจารณาว่าร่างกายของเรานั้น หยุด มันจะหยุดได้ มันจะทนได้ต้องมีสติ แต่ร่างกายเราจะต้องฝึกให้มันมั่นคงเหมือนก้อนหิน จิตเราก็ให้มาฝึกให้มั่นคงดังก้อนหิน ฝนจะตกไม่มีค่า ร้อน ก็ไม่มีค่า หนาวก็ไม่มีค่า นี่แหละเราว่าเราฝึกจิตให้อยู่เหนือสิ่งที่มันมีอยู่ในโลกใบนี้ ร้อน ไม่มีค่า หนาวไม่มีค่า ฝนตกไม่มีค่าสำหรับผู้ที่ฝึกจิต ผู้ที่ฝึกจิตจะอยู่เหนือ นะอย่าว่าเราไปอยู่เหนือสิ่งที่มันปรากฏบนโลกใบนี้ เราจะหยุด ความคิดเราได้ เราทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะความคิด ความคิดที่มันเกิดเพราะเราขาดสติเมื่อเรามีสติความคิดจะไม่เกิด เราจะหยุดความคิดหยุดด้วยปัญญาหรือเราจะหยุดความคิดด้วยสติหรือเราจะหยุดความคิดโดยใช้ความสงบหรือเราจะหยุดความคิดของเราใช้วิริยะภาคเพียร เราจะหยุดได้เราเช่นตาเห็นรูปนี่เราต้องหยุดเราไม่ตอบสนองมัน เราไม่ไปเข้าไปดูในสิ่งที่ตามันรู้ให้ตารู้เฉยๆหูได้ยินหูสัมผัสกับเสียงเฉยๆจมูกสัมผัสกับกลิ่นเฉยๆทุกอย่างให้มันรู้เฉยๆแล้วมันไม่ต้องเกิดความคิดไม่ต้องสงสัย เมื่อเราหยุดความคิดเราได้จิตมันไม่สงสัยจิตมันก็สงบเพราะนั้นความสงบเป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมนั้นจะให้ค่าของความสงบ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมก็ให้ความให้ค่าสิ่งอื่นๆผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็จะเห็นค่าว่าความสงบเป็นสิ่งอันประเสริฐความสงบเป็นสิ่งที่มีค่าความสงบเป็นสิ่งที่มีความหมายเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเราหมั่นพิจารณากายของเราหมั่นพิจารณาใจของเรา ทั้งกายทั้งใจของเรานั้นเป็นบ่อเกิดแห่งธรรมกายเราต้องสะอาด ใจเราต้องบริสุทธิ์ธรรมะถึงจะเกิดขึ้นถ้ากายไม่สะอาดใจไม่บริสุทธิ์ธรรมะยากที่มันจะเกิดเพราะกิเลสมันอยู่ที่กายกับใจมันฝังลึกอยู่ในกายกับใจของเราเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นพิจารณากายกับใจ หรือพิจารณาเกิดแก่เจ็บตายหรือพิจารณาอายตนะ จะเอาแต่อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเรา พิจารณาปลดเปลื้องสิ่งใดที่เป็นกิเลสออกไปให้หมดสิ้น น้อมนำเอาพระธรรมมาเป็น เครื่องประดับกายกับประดับใจเอาพระธรรมมาเป็นเสื้อผ้าผ้าห่มเอาเสื้อผ้าผ้าห่มมาผมมาเป็นเอาพระธรรมมาประดับกายกับประดับใจของเรา เราจะเห็นธรรมเราก็จะเห็นกิเลสเมื่อเราเห็นกิเลสเราก็เอาทิ้งกับกิเลสไปทิ้งเมื่อเราเห็นกิเลสเราก็อยู่เหนือกิเลสเรารู้ว่ากิเลสเป็นของร้อนเราก็ต้องรู้ว่ากิเลสเป็นของร้อนเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายการฝึกจิต ให้จิตเรานั้นสงบก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรจิตเราจะสงบกายเราสงบนั้นเราต้องมีสติสัจจะวิริยะขันติความสงบจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยสติสัจจะ สัจจะ สติสัจจะสติสัจจะวิริยะขันติสามตัวสี่ตัวนี้จะทำให้เรานั้นเป็นกำลังแก้ไขอุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆนั้นได้เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เราจะเอาชนะตนเองได้ด้วยสติเรามีสติรู้เราจะชนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามีสติรู้เราจะชนะความโลภความโกรธความหลงได้ทุกอย่าง เรามีสติรู้เราจะอยู่เหนือความโลภความโกรธความหลงได้ทุกอย่าง จิตของเราใจของเราเป็นสิ่งดีงามเป็นสิ่งที่งดงามจึงฝากให้พวกเราทั้งหลายได้มีสติพิจารณาว่าเอาความสงบมาเป็นสมบัติของจิตเอาความสงบมาเป็นสมบัติของกายเพราะความสงบเท่านั้นจะทำให้กายเรามั่นคงทำให้ใจเรามั่นคงเราต้องมีสติไม่ให้จิตนั้นปรุงแต่งเรามีสติหยุดยั้งการปรุงแต่งของจิตจิตนั้นมันชอบปรุงแต่งเราจะต้องหยุดการปรุงแต่งของจิตเราจะต้องหยุดยั้งการปรุงแต่งของกายจิตมันปรุงแต่ง กายของเราก็เหมือนลิเกเห็นไหมมันไปปรุงแต่งใส่เสื้อชุดกษัตริย์เป็นฤาษี เป็นเจ้าเมืองเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเหมือนละครหนึ่งเรื่องนั่นแหละจิตเราไปปรุงแต่งเป็นเช่นนั้นเมื่อจิตเราไม่รู้มันก็จะปรุงแต่งไปตลอดเวลา ถ้าจิตเรารู้มันจะไม่ปรุงแต่งเราต้องมีสติ จะไม่ปรุงแต่งที่ตามันเห็น เราจะไม่ปรุงแต่งเสียงที่มันกระทบกับหูเราจะไม่ปรุงแต่งเสียงนั้นจมูกสัมผัสกับกลิ่นเราก็ไม่ ไม่ปรุงแต่งลิ้นสัมผัสกับรสชาติอาหารเราก็ไม่ปรุงแต่งเรารู้เฉยๆเพราะฉะนั้นเราต้องรู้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 เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติมีสติที่เข้มแข็งอย่าท้ออย่าถอยในการปฏิบัติเราต้องหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาให้กายของเราให้ใจของเรานั้นเข้มแข็งมั่นคงในการปฏิบัติธรรมเราต้องยึดธรรมเป็นหลักในการปฏิบัติธรรมเรารู้แล้วว่า ธรรมนั้นเป็นสิ่งอันประเสริฐเราจะต้องมีสติรักษาจิตเราให้อยู่กับธรรมเราต้องรู้เอาธรรมให้เป็นสมบัติของจิตเรารู้เอาธรรมเป็นสมบัติของกายนี่แหละคือเป็นสิ่งที่มีค่าเรารู้ว่าจิตสงบมากเท่าไหร่ความสุขก็มีความสุขมากเท่านั้น สุขกับความสงบเป็นคู่กัน ความสุขกับความสงบนั้นมันไม่มีมันต้องอาศัยสิ่งใดๆอาศัยตัวเอง ความสุขกับความสงบ สุขเกิดจากความสงบนั้นกับมันเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นๆใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นความสุขเฉยๆเป็นความสุขนั้นต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยวัตถุสิ่งของต่างๆนั่นเป็นความสุขที่เกิดจากการอาศัยอะไรที่อาศัยเขาก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้น เราจำเป็นต้องฝึกจิตเราให้มั่นคงฝึกจิตของเราไม่ให้หวั่นไหวฝึกจิตของเราให้ตั้งอยู่ในธรรม จิตของเราก็ต้องอยู่ในธรรมตลอดเวลาขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายที่มีสติฝึกมีสติเอาชนะใจตนเองชนะตาชนะหูชนะจมูกชนะลิ้นชนะกายใจของเราให้จิตเราอยู่เหนือกายให้จิตเราอยู่เหนือตาหูจมูกลิ้นกายใจให้จิตของเรานั้น รู้อยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ ให้จิตเรารู้จะไม่ยึดติดสิ่งที่เรารู้คำว่าสงบก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราขอเจริญพร